ฟางจี้ฟางนำเสนอพิมพ์เขียวปืนใหญ่แก่ฮ่องเต้ สร้างปืนใหญ่ตามแบบของฟางจี้ฟางทันที และแล้ว เสียงระเบิดนี่มันเกิดอะไรขึ้น ท่านผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธปืน ข้าอยากจะขอให้ท่านลองดูภาพพิมพ์เขียวปืนใหญ่นี้หน่อยขอรับ อิงกัวกง มาเหวินเซิง ปืนใหญ่นี้แตกต่างจากปืนใหญ่ของเรา ขนาดของลำกล้องบางกว่าปืนใหญ่อื่นๆ มันบางจนระเบิดได้ง่าย นอกจากนี้มันยังมีเส้นอะไรอยู่ในกระบอกปืน มีไว้เพื่ออะไรกัน เจ้าไม่กลัวกระสุนปืนติดหรือไงกัน ภาพวาดนี้ส่งมาโดยฟางจี้ฟาน และฝ่าบาทส่งให้กระทรวงยุทธนาการดูแลการผลิต และกองงานหวังกง มีรับผิดชอบในการผลิตโดยเฉพาะขอรับ สำนักช่างมีหน้าที่รับผิดชอบในการผลิตสินค้าต่างๆ กองงานหวังกงในเครือข่ายสำนักช่างรับผิดชอบการผลิตอาวุธปืน กองงานของหวังกงเรียกช่างผู้ที่มีฝีมือทักษะที่ดี และในที่สุดก็สร้างปืนใหม่ขึ้นมาเมื่อเช้านี้ พวกเขากำลังไปทดสอบอำนาจของปืนใหญ่ แต่จู่ๆทันทีที่จุดระเบิดปืนใหญ่ก็ระเบิดขึ้นมา โชคดีที่ผู้ทดสอบปืนใหญ่เตรียมตัวมาเป็นอย่างดี มีเพียงผู้บาดเจ็บเท่านั้นไม่มีใครเสียชีวิตขอรับ หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุข้าก็เรียกช่างฝีมือจากกองงานหวังมาทำการตรวจสอบอย่างละเอียด ช่างฝีมือยังบอกว่าพวกเขารู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง พอดูจากพิมพ์เขียวลำกล้องไม่หนาพอและมีการแกะสลักอยู่ในลำกล้องด้วย แต่เพราะเป็นคำสั่งของเบื้องบนพวกเขาเลยไม่กล้าพูดอะไร ข้าไม่ได้มีเจตนาที่จะตำหนิท่านหรอกนะ แต่ว่ากองช่างหวังกงสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์ไม่สามารถทำตามอำเภอใจได้ โชคดีว่าข่าวนี้ไม่มีผู้ใดเสียชีวิต หากมันถูกสร้างขึ้นและส่งไปยังเมืองชายแดน จะส่งผลให้ทหารเสียชีวิตหรือบาดเจ็บ มันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ ฝ่าบาทผู้การฟาร์มเป็นคนซื่อสัตย์มีความรับผิดชอบ บางครั้งมีความผิดพลาดบ้างถือเป็นเรื่องปกติพะยะค่ะ ฟางจี้ฟานข้ารู้ว่าเจ้ามีความสามารถมากมาย แต่เจ้าต้องระวังเรื่องแบบนี้ในอนาคต ครั้งนี้ข้าจะไม่เอาความ แต่ซีซานสร้างปืนใหญ่ตามแบบนี้ได้ แล้วมันก็ยอดเยี่ยมมากเลยนะพะยะค่ะ ด้วยการยิงนัดเดียววัวสองสามตัวก็ถูกฆ่าโดยไม่ได้ตั้งใจ กองงานหวังกงซึ่งเชี่ยวชาญด้านการผลิตอาวุธ ท่านสร้างมันขึ้นมางั้นหรือ มีคาร์บอนและสิ่งสกปรกอื่นๆอยู่ภายในท่อเหล็ก ช่างตีเหล็กโบราณใช้ค้อนทุบเหล็ก ดัดเหล็กอย่างต่อเนื่องเพื่อไล่อากาศและสิ่งสกปรกภายในออก และกันให้เป็นเหล็ก ชิ้นส่วนปืนใหญ่มีน้ำหนักหลายพันกิโล และไม่สามารถต่อซ้ำได้ ดังนั้นลำกล้องจึงเต็มไปด้วยรูพรุนและทำมาได้ไม่ดีนัก ไม่สามารถรับประกันความแม่นยำและระยะของปืนใหญ่ได้ และมันทำให้สูญเสียรูประเบิดได้ง่าย เพื่อป้องกันไม่ให้ลำกล้องปืนระเบิด ช่างฝีมือจึงทำให้ลำกล้องปืนหนาขึ้น ฟางจี้ฟานซีซานสร้างปืนใหญ่ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน กระหม่อมสมควรตายหลังจากที่รัชทายาทวาดรูปแล้วพระองค์ก็พบว่ามันแปลกดีจึงบอกว่าอยากจะสร้างมันขึ้นมาเล่นๆและยังบอกอีกว่าจะให้ญาติญาติสร้างด้วยกระหม่อมไม่สามารถหยุดเขาได้พะยะค่ะ ญาติงั้นหรือเชื้อพระราชวงศ์คนไหนสร้างอาวุธปืนส่วนตัวกับเขางั้นหรือ เป็นคนของตระกูลจางบางคนลี้ภัยจากความอดอยากและไร้ที่อยู่อาศัยพวกเขามาที่ซีซานคนผู้นั้นคือจางเหวยอยู่พะยะค่ะ พี่ชายสองคนออกทะเลชีวิตและความตายพวกเขาไม่แน่นอนผู้คนในบ้านเกิดของกระหม่อมก็ประสบภัยอีกครั้งแล้วครั้งเล่าเลยต้องพลัดถิ่นมาเมืองหลวงกระหม่อมเกรงว่าจะสิ้นสุดตระกูลจาง ทูลฝ่าบาทช่วยดูแลตระกูลจางให้หน่อยเถอะพะยะค่ะ ตามกฎราชสำนักข้าไม่อาจรองรับพวกเขาได้ฟางจี้ฟางเชื่อถือได้ฮูหยินบอกให้พวกเขาไปหาฟางจี้ฟางเถอะ พวกเจ้าจงไปหาฟางจี้ฟางที่ซีซานแล้วไปตั้งรกรากที่นั่น ข้าไม่อาจลงโทษรัชทายาทเรื่องผลิตปืนใหญ่ได้แล้วมิฉะนั้นอิงกวากงจะบอกว่าฮองเฮาใช้อำนาจปกป้องเรื่องผิดพลาดของนาง งั้นหรือ ผู้บัญชาการฟางท่านบอกว่าสร้างมาได้ในซีซานแต่ข้าไม่เชื่อหรอกกองงานหวังกงรวบรวมช่างฝีมือผู้มีทักษะจากทั่วมุมโลกปืนใหญ่ที่กองงานหวังกงยังไม่สามารถสร้างได้และกลุ่มคนที่ไม่เคยสัมผัสปืนใหญ่จะทำได้เช่นไร ข้าไม่เชื่อเหมือนกันหากเจ้าทำตามพิมพ์เขียวนั้นสิ่งที่เจ้าสร้างก็จะระเบิด หากท่านไม่เชื่องั้นก็ไปที่ซีซานกับข้าสิ